สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้สวนบอนสีสุขกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับ เนื่องจากว่าเจอ ความร้อนเนาะ เจอพิษของความร้อนในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เจออุณหภูมิไป สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศานะครับ ทุกวันนะครับ ก็เลยนะครับบอนสี ยุบแล้วก็หนีลงไปอยู่ใต้ดินหมดเลยนะครับ แต่ไม่ได้เสียชีวิตนะครับ เขาไม่ได้ตายนะ เขาไม่ได้ตาย เขาเพียงแค่ ยุบหัวลงไปเพื่อจะไปสร้างหัวแล้วก็สร้างหน่อขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ฤดูฝนกลับมาแล้วครับ พอฤดูฝนกลับมาปุ๊บนะครับ บอนสีก็เริ่มแทงหน่อแทงใบออกมา ตอนนี้สวยงามแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาชม จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ผมมีนะครับ มี การปลูกบอนสีแบบใหม่นะ เนื่องจากว่าผมมั่นใจเลยว่าบอนสีเนี่ยพอถึงฤดูฝนเนี่ยนะครับ เป็นฤดูของเขานะครับ ปลูกยังไงก็รอดนะครับ ปลูกยังไงก็รอดเนี่ย ผมให้ดูก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นบอนสีที่ผมเพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับ แยกหน่อมานะครับ แล้วก็ไว้เนี่ยครับ แดด ร้อยอย่างนี้เลยครับ แต่ก็จะมีสแลนตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่เป็นการปลูกบอนสีแบบใหม่ของผมเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมปลูกลงไป แล้วก็ ใส่ลวดนะครับ แขวนเลยครับ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้แขวนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมลองทดลองดูแล้วนะครับ ซึ่งปลูกมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว ปรากฏว่ารอดนะครับ รอดนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สามารถที่จะแทงหลอดใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ อันนี้เป็นบอลเหลืองนะ ขนาดบอลเหลืองที่ว่าเลี้ยงยากๆนะ ผมสามารถเอามาแขวนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ต่อจากนี้เนี่ยเขาจะงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนก่อนนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันพอสมควรนะครับ ก็ราคาเบาๆนะครับ เพื่อนๆที่เคยซื้อบอนสีผมเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า ราคาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้เป็นนะครับ เป็น นพเก้านะครับเนี่ยครับ นพเก้าผมก็เอาเอามาขึ้นเป็น กระถางแขวนนี้ซะเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ นพเก้าก็อยู่ได้นะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ส่วนนะครับ กระถางนี้ครับ โอ้อยากจะภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ต้นนี้คือ อะไรท่าน จำได้ไหมครับ ความสวยงามของเขาครับ ณ เมืองนนท์นะครับ นี่คือณเมืองนนท์ ผมปลูกจนหัวเท่ากับมือเนี่ยครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับ นำมาปลูกไว้ในกระถางเพื่อให้เป็น ให้เป็นทรงกอเลยครับนี่ครับ เป็นทรงกอเลย อันนี้กำลังออกดอกแล้วด้วยนะครับนี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสไตล์ของการปลูก แบบ กระถางแขวนนะครับ สามารถแขวนได้ด้วยนะครับนี่ครับ บอนสีฤดูฝนครับ เป็นเป็นฤดูที่เขานะครับ ปลูกยังไงก็รอดนะครับ ปลูกยังไงก็รอด ที่เราเคยเห็นเขา ยุบไปเนี่ยเขาไม่ตายครับ เขากลับมาแล้วครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ <laughs> อ่านะครับ ก็ได้ได้เห็นนะครับบอนสีฤดูฝนกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจากนี้นะครับ ผมจะนำบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะนำบอนสีไปเลี้ยงนะครับ ก็ คอยนะครับ สามารถที่จะโทรนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ถ้าท่านเมมชื่อผมปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นไปที่ ไลน์ ของท่านอัตโนมัติด้วยนะครับ ผมทำเป็นอัตโนมัติไว้นะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ ส่วนถ้าอยากจะติดต่อกันทาง Facebook นะครับ ผมก็มี Facebook ส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยครับ ชื่อว่านายคัมภีร์บอนสีสุขนะครับ สามารถที่จะติดต่อกันมาได้เลยครับ ทักแชทมาได้นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบบอนสีมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังนะครับ ยังซื้อบอนสีเข้าสวนอยู่เลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ไปเก็บเกสรภูมิลินมานะครับ ตอนที่ราคา หลักหมื่นผมไม่ซื้อครับ <laughs> ผมรอซื้อตัวล่าสุดที่ผมซื้อมาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ เป็นเป็นของลูกค้าผมนี่แหละนะครับ เอ่อ เมื่อก่อนเขาเคยซื้อบอนสีผมครับ ตอนนี้ผมก็ตามไปซื้อบอนสีเขาบ้างนะครับ เพราะเขามีต้นไหนที่ผมไม่มีแล้วเขาแบ่งพวกผมก็ไปซื้อเหมือนกันนะครับ เหมือนเพื่อนๆนะครับ ถ้าท่านใดนะ เอ่อ เข้ามาแล้วนะให้กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงสามารถที่จะแอดเป็นเพื่อนกันทางเฟซได้ เพราะว่าถ้าวันหนึ่ง เราถ้าผมไม่มีต้นไหนเนี่ย ผมเห็นสวยๆผมก็ซื้อเข้าเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเป็นคนชอบบอนสีอ่ะวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันบอนสีให้เพื่อนๆนะครับ ผมวันนี้ผมขายต้นละร้อยหมดเลยนะครับ ขายต้นละร้อยหมดเลย ต้นเท่าไหร่กระถางกี่นิ้วก็ขายหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกต้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ต้นที่หนึ่งครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ เป็นบอนสีหลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมืองหน้าหวานนะครับ นี่ครับ หน้าหวานจัดเลยนะครับ หลวงตาเมืองหน้าหวานหวานเลยนะครับ ก็ราคานะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนกล้องนะครับ ให้เป็นกล้องที่เอาไว้ดูต้นไม้อย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องเห็นหน้าผมแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ให้เห็นหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าพ่อค้ามีตัวตนจริงนะครับ อันนี้ก็ให้ อันนี้โชว์หน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะโชว์ต้นไม้เลยนะครับ ขอ ขออนุญาตกลับไปทางด้านต้นไม้อย่างเดียวนะครับ และนี่คือต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นบอนสีหลวงตาเมืองนะครับ หน้าหวานเชียวนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ หลวงตาเมืองครับต้นที่หนึ่งครับ นี่ก็ออกเหลืองมาเลยนะครับ ชมพูเหลืองมาเลย ต้นที่หนึ่งครับ หลวงตาเมืองนะครับ ราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ พอดีว่ายังไม่ได้แจ้งเลยว่า มีค่าจัดส่งนะครับ มีค่าจัดส่งถ้าเป็นแบบ นะครับ สามารถที่จะอ่า โอนเงินนะครับ ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ ส่วน ถ้าเป็น แบบเก็บเงินปลายทางเราก็มีบริการให้นะครับ เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะครับ ห้าสิบกับหกสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นโอนเงินเลยเนี่ยก็อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทครับ ค่าส่งเหมาๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางอยู่ที่หกสิบบาทครับ เก็บ เหมาเหมาเหมือนกันนะครับ กี่กระถางก็หกสิบบาทนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ขายนานเนาะลืมครับ <laughs> ลืมบอกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้นที่หนึ่งครับ หลวงตาเมืองครับ หวานหวานเลยครับ หน้าหวานหวานเลยนะครับ นี่ครับ มาต้นที่สองครับ สายหวานเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ หลวงตาเมืองนะครับ นี่ครับ ต้นที่สองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นที่สามครับ นี่ยิ่งหวานไปอีกนะครับ ต้นที่สามนะครับ หลวงตาเมืองครับ มาหลวงตาเมืองต้นที่สี่ครับ หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกันครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เป็นต้นนี้ครับ ณเมืองนนท์นะครับ ที่ผมให้เห็นที่ให้ดู แม่เขาเมื่อสักครู่นะครับนู่นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ แยกมาจาก นู่นแหละครับ <laughs> ณเมืองนนท์ครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับ ด่างสวยจริงๆครับ กระถางนี้ครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีเนี่ยแล้วหรือถ้ามีแล้วแต่ไม่มีหน้านี้หน้าแบบ แข็งแรงแข็งแรงอย่างเงี้ยหน้านอกตู้นะครับ อันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อไปนะครับ ซื้อไปปลูกไปตั้งแม่ได้เลยนะครับ รับประกันความงามครับ ผมให้เห็นแม่พันธุ์เขาแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ มาต้นนี้ครับ ยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎโอ้โหสวยมากนะ สวยมากเลยนะครับ ด่างสวยจริงๆ ผมคัดที่สวยๆนะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกหลังจากที่ไม่ได้ขายมาเป็นปีแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ขายมาตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะครับ ก็ต้นนี้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับ ยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎต้นที่สองครับ นี่เลย โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ต้นนี้ยิ่งด่างยิ่งสวยมากนะครับ ด่างจริงๆนะครับ ด่างสุดๆไปเลย เหมาะกับการเอาไปตั้งแม่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต้นนี้ครับเป็นลูกไม้ครับเป็นลูกไม้ของสวนนะครับ ต้นนี้ถ้า ไม่ผิดพลาดอะไรนะก็คือเป็นไม้ที่ผมแยกหน่อมาครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยครับ ที่ผมเอามาใส่กระถางเนี่ย ส่วนมากเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะเป็นไม้ที่ไม่มีชื่อนะครับก็คือเป็นลูกไม้ที่ผมผสมกันเองนะครับ นี่ครับ แล้วพอเขามีหน่อพวกผมก็จะแยกออกมาแล้วก็มาปลูกเอาไว้อย่างนี้ครับพอฟอร์มสวยได้ที่ก็เอามาแบ่งปันนะครับ มีจำนวนไม่เยอะนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าโชคดีก็คือเป็นไม้เมล็ดไปเลยนะครับ ก็ลองลองนะครับลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต้นนี้ครับโอ้โหต้นนี้เป็นไม้ประกวดนะครับได้รางวัลมาเยอะแล้วนะครับเขาคือบอนสี วิมานลักษ์นะครับวิมานลักษ์นะครับนี่ครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับใหญ่มากครับ ใหญ่มากนะใหญ่มากยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ด้วยนะคิดว่าน่าจะมีหัวใหญ่ๆเลยแหละนะครับ เอาไปเลี้ยงดูนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต้นนี้ครับโอ้โหนี่ก็สวยมากนะครับสุดรักครับคัดแบบด่างสุดๆจริงๆนะครับสุดรักเนี่ยผมบอกเลยว่าทำยากมากนะครับทำให้ด่างเนี่ยยากมากจริงๆนะครับแล้วผมก็พอได้ปุ๊บก็เอามาแบ่งปันนะครับต้นนี้ครับสุดรักหนึ่งร้อยบาทครับเอามาเปิดนะครับเปิดรายการกันเลยนะครับวันนี้คัดแต่สวยๆมานะ ต้นนี้ครับ เมืองเกาะเกร็ดครับโอ้โหบอนสีในตำนานครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ใบนี้นะเปิดเหลืองมาเลยนะครับเดี๋ยวจะใหญ่ไปอีกนะครับเพราะนี่เป็นใบล่าสุดนะครับเขาจะใหญ่ไปกว่านี้อีกจะใหญ่กว่าใบใบน้องไอใบพี่เขาครับอันนี้เป็นใบน้องนะผมเห็นสวยทนไม่ไหวก็เลยเอามาขายเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสวยงามครับ ส่วนต้นนี้ครับ นะครับต้นนี้เป็นบอนสี รัตนรุ่งโรจน์นะครับรัตนรุ่งโรจน์นะครับนี่ครับรัตนรุ่งโรจน์มีสองกระถางนะครับอันนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์กระถางที่หนึ่งนะครับ แล้วมีอีกกระถางนึงครับนี่ครับรัตนรุ่งโรจน์กระถางที่สองครับ ด่างสวยมากนะและทนมากนะรัตนรุ่งโรจน์นะครับผมจะพาไปดูแม่เขาครับ อันนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับสองกระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางที่หนึ่งกระถางที่สองนะครับผมพามาดูแม่ครับนี่ครับแม่ผมเลี้ยงไว้นอกตู้ครับ นี่เป็นไงใหญ่แล้วก็ด่างดีมากนะครับด่างดีมากนี่ครับด่างดีมากนะครับ นี่เลยครับหลอดไม้มาแล้วนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับรัตนรุ่งโรจน์นะครับเมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำนะดินแห้งๆนะครับก็ยังอยู่ได้นะครับเขามีหัวนะครับ บอนสีฤดูฝนไม่กลัวครับ <laughs> รัตนรุ่งโรจน์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ กระถางต่อไปครับนี่ก็โอ้โหสุดสวยจริงๆครับหวานจริงๆนะครับเป็นไม้ที่หวานมากนะครับ เขาคือนาลีบุรพาครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับและกระถางสุดท้ายของวันนี้ครับ นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบอนมีชื่อไหม หรือว่าเป็นลูกไม้ก็ไม่แน่ใจนะ เนื่องจากว่าผมอะทำลูกไม้ไว้เยอะมากนะครับ จนงงไปหมดแล้วว่าอันไหนลูกไม้อันไหนมีชื่อนะครับ ก็ แบ่งปันกันไปในนามที่ว่ายังไม่ทราบชื่อแล้วกันนะครับ แต่เป็นบอนที่ใบหนา แข็งแรงใบดก แล้วก็นี่ครับ ดูการป้ายเขานี่สวยมากนะครับ ก็แบ่งปันกันไปในกระถางละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับ นี่เลยนะครับ หมดแล้วครับวันนี้นะครับ นำบอนสีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ